จ้าพี่น้อง ได้งานทำอีละเด้อได้งานทำอีละ อันน่ะเบิ่งแต่ตำแหน่งน่ะมีวางจักเถอะ อันนี้ก็ได้มาเอ็ด เอ็ดโหอันนั้นเนาะ เอาตะข่ายย่างหั่นน่ะโฮงอ้อแล้วพัดเสียดาย อันเจ้าของเพิ่นน่ะเลาะอยู่แซวๆอยู่ ก็เลยมาเอ็ดโหเอาตะข่ายย่าง พี่น้องมีเฮเอ็ดน่ะเลยเนาะโฮงเพิ่นบักใหญ่บักใหญ่เพิ่นหักทุบลงทุบลงเข้ามีทันได้แก่กะ ได้เวได้งานอีแล้วตำแหน่งมีวางจักเธอเนาะก็โพดข้องหลายตำแหน่ง ไปเบิ่งเลาะเลบอยู่แซวๆอยู่ ปานเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะพี่น้อง ห้าวผู้ดำหรือว่า อันนั้นแต่ ทางโลกกาทางมา ดำ เนี่ยแต่บัดเพิ่นประว่าฮักทบลงทบลงปานพ่อปานเพิ่นเป็นเจ้า เอาล่ะเสียดายมันพี่น้องเอ้ยเอ็ดได้ป่านนี้แล้วเนาะ โหงเพิ่นบักใหญ่บักใหญ่นังพี่น้องเอ้ย เอ้ยเสียดายนะเลาะอยู่แซวๆอยู่ห้องเด้ มีเอ็ดกับมีได้เนาะพี่น้อง ห้องเด้โหงเพิ่นบักใหญ่บักใหญ่นัง เสียที่แต่ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยแค่มันฝนมีตกลิ้นเสือโอ้ยแต่ละซับแต่ละหนัก เอาเอาโหงมาพัด พอดีฝนตกลิ้นซื่อ โหงบักใหญ่บักใหญ่นึง ขนาดว่าเขาตีบอกเขาตียังซ้ำนี้เนาะพี่น้อง มองละล้มแล้วก็ได้อยู่ไป เฮาไปนะเลอเฮาไปนะเลอ เอามาเอามา มัดยังไม่ทันได้แล้วเฮาไปละ เสียดายมันเนาะ เริ่มหักโค้งแล้วนะไม่ทันได้แก้ก็หักแล้วพี่น้องไอ้โหงมันนะ โอ้ย เสียดายโหงเขา หักลงทบมันมะนาว ก็เลยมาเอาตะข่ายย่างสก่อนว่ะ ไป แค่ว่าซื้อข้าวตีได้พี่น้องก็ย่างดี ของมันมันได้ปุ๋ยคอกเนาะ คือแรงงู แรงงูอยู่กับ นะมองนี่มีอากาศแล้ว หมดแห้งแล้วนอนท่าแล้ว แต่แม่ลมมาสักจักสำเลอพี่น้องเนาะ จะอ่อนแต่โหงเข้าพี่น้องเอ้ย แต่ฝนพะตกอันนั้น ฝนพะตกมายาจากเธอ ลิ้นยิ่งย่อยๆอยู่ อันนั้นพอดามพอดีลิ้นมาอีละ เพิ่นก็จะนับน้ำเนาะ เอาใส่เอ็ดพะทกแท้ เห็นเป็นโฮงแล้วก็เสียดายได้เนาะพี่น้อง ก็เลยมาเอาตะข่ายย่างก่อน เอาไปไป นี่ละพี่น้องขึ้นงาม โฮงบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งโทมโห เขานะมองมันงาม ยันแต่ลมมาพัด ลมก่อนแล้ว จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละขอบคุณสวัสดีค่ะ